โอเคครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อม่อนนะครับพี่วรธรนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนายกครับสวัสดีครับ
ก็เป็นประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญานะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการของสมาคมด้วยนะฮะวันนี้ เราพอดีกลับมาจากกาญจนบุรีนะครับแล้วก็เมื่อวานก็ได้ไปเยี่ยมที่นครปฐม
ครับ
ก็เลยแวะมาพูดคุยนะครับไหนๆวันนี้มาแล้วก็ ทำงานให้เต็มที่
ครับ
นะก็เลยแวะมาที่นนทบุรีด้วยมาดูพ่อม่อนทำอะไรบ้างครับที่นี่เขาเรียกอะไรครับ
ครับผมที่นี่มีฟาร์มเลี้ยงบอนสีและมีหลายอย่างเลยมีทั้งกล้วยด่างบอนสีเลยเชิญท่านนายกให้ไปดูด้วยถือโอกาสทำงานด้วยและดูบอนสีไปด้วย
อ่า ครับที่นี่เขาเรียกอะไรนะ
แปดไร่สมาร์ทฟาร์มครับนี่ฮะมา
แปดไร่สมาร์ทฟาร์มนะครับ
สมาร์ทฟาร์ม
สู่แห่งการแบ่งปันด้านการเกษตร
อ่า ครับ
นะครับ อ่า
เจ้าของไร่คือป้าต้อยใจดีมากเลย
ป้าต้อยใจดีนะครับที่นี่
ครับ
ค่าเช่าถูกมากนะครับ เอ่อแปดไร่เราเช่าเขาเช่าไปกี่ไร่
ผมเช่าไม่ใช่ไร่เดียวสี่พันห้าต่อปี
สี่พันห้าร้อยบาทต่อปีเองนะโอ้โหตั้งไร่หนึ่งนี่ดูดูป้ายนะครับ ซึ่ง แล้วแล้วที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะจัดงาน
ครับ
วันเสาร์ที่แบบว่า
ตอนนี้เสาร์อาทิตย์จากโควิดมาไม่ได้ไม่ได้จัดแล้วครับแต่ถ้ามีกิจกรรมอะไรก็
อ๋อหยุดใช่ไหมอ่าโอเค
ก็มีคนมาร่วมมาทำกิจกรรมเรื่อยๆ
มาร่วมทำได้อ่าแต่ต่อไปถ้าหมดโควิด ก็จะวางขายแถวด้านหน้านี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่านี่ สมัยก่อนทำเป็นซุ้มถ่ายรูปถ่ายรูปไว้นะ
หรือใครจะมาเช่าทำกิจกรรมอะไรแกก็โอเคเลย
ครับอ่า
ผมบอกยังเคยบอกจะประชุมแกบอกนี่ครับประชุมห้องนี้ก็ได้
อ๋อเออประชุมห้องนี้นะนี่มีกล้วยขายด้วยหวีเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ให้ฟรี
เหรอ อ่ะกล้วยสดๆเลยนะครับที่นี่
เนี่ยเอาล่ะเอาไปเลยได้
เดี๋ยวเราซื้อป้าต้อยไปดีกว่านะ
อันนี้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 เอาไปเลยเพราะว่ามันไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อ่าชิมดูที่ลองชิมดู
อืม อืม
อ่ะคุลองชิมดูที่ว่ากล้วยอร่อยไหม โอ้นี่เรากินกันสดๆเลยนะ
เอาไปเลย ฮะ
นี่นะครับ กล้วยสดๆเลยครับ
อ่า ช่วยช่วยไป ฮะ
ทางชมรม ผู้ปกครอง
อ่านายลองชิมดู กล้วยอ่ะลองชิมดู อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะชิมพร้อมๆกัน
ได้
ท่านที่สนใจแวะมาเยี่ยมเยียนได้นะครับ
เอาไปหมดเลยก็ได้นะ
อ่า เดี๋ยวเอาไปบวชชีพรุ่งนี้ที่สมาคม
อ่าได้เลย
เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนว่าเป็นไงสดๆเลย อือหือ
อืม
อร่อยมากครับ
อืม ถึงแม้จะไม่ได้หวานมากนะแต่ผมว่ามันเออ
อ๋อฮะ อันนี้จริงๆมันยังยังอ่อนไปนิดนึงเพราะว่า
อืม
ฟาร์มเอ่อ ต้นนึงมันออกเครือเยอะมากเลยมันไหล
เหรอ
เลยมันหัก
อืม เนี่ยมันจะมีสุก มันจะมีสุกบางลูกแล้วนะ
ธรรมชาติเลยอันนี้นะไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ทีนี้ใช่ไหม
สดสด
<coughs> เดี๋ยววัน ในวันนี้จุดประสงค์หลักเรา จะมาปลูกพืช
ครับ
เศรษฐกิจตัวใหม่ด้วยเนาะ
ครับ
วันนี้เราอะไรมาปลูก
วันนี้ผมอ่า
ผู้พัน ผู้พันถาวร จากชมรมผู้ปกครองผู้พิการทางสติปัญญากาญจนบุรี
<laughs> นี่ครับ นี่ผู้พันให้มานะผู้พันผมจะขยายจากกล่องเนี่ยสักสามร้อยต้น
อ่า อ่าฮะ
นี่เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะไหนดูหน่อยได้กัญชานะครับ ซึ่งเราจะเอามาปลูกนี่ได้เมล็ดพันธุ์มาละ เนาะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกที่นี่ เดี๋ยวเราจะขยายนะครับ
อืม
ลองดูเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะอาจจะพัฒนาไปถึงเป็นน้ำมันกัญชา เป็นอะไรก็ว่าไปอีกทีเนาะหรืออาจจะต่อไป
ครับ
เป็นร้านอาหารกัญชากาแฟกัญชากัญชาก็ได้
ต้องให้รัฐบาลอนุญาตก่อน
อ่ารอรอตอนนี้รอร้อยยี่สิบวัน
รอ ร้อยยี่สิบวัน
ครับผม
แต่ถ้าท่านยังรัฐบาลไม่อนุญาตก็ยังไม่ปลูก
ยังไม่ปลูกรอก่อน
รอก่อน
ครับผม อันนี้โอ้โหนี่มีผัก
อ่าผักปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษนะคือเข้ามาที่นี่ก็
ไร้สารพิษเลย
เด็ดไปกินได้เลย
อันนี้โพเจ็ดสี
โอ้เนี่ยนะฮะ
อันนี้นี่โพเจ็ดสี
อืม มันมันมีสีอะไรบ้าง
อ่าเจ็ดสีเนี่ยดูเนี่ยมันมีสีแดงสีขาวสี
อ๋อไล่เลยนะสีเขียว
เจ็ดสีเรียกโพเจ็ดสี
โอ้นี่เรียกโพด่างนะเนี่ย
อ่าโพด่างเจ็ดสี
คนนี้เป็นล้านไหม
โอ้ย
เอ๊ะไม่เคยเห็นนะเนี่ยโพด่างแบบนี้
นี่ผมก็ตอนไปขายเหมือนกัน
แล้วเอาตอนไปขายเหมือนกันเนี่ย
ครับผมอ่า
อ๋อผมมันตอนเองเลย
ครับ
อืม
ขอกิ่งป้าต้อยแกง
เหรอ
แล้วผมไปขายกิ่งหนึ่งก็สามร้อยถ้าในในในเพจก็ห้าร้อย ฝากคุณนุชขายก็สามร้อย
อันนี้ตะไคร้
ขาย
โอ้โหนี่ตอนนี้รวยแล้วนะกินดอก
อ่ากินดอก
แค โอ้พื้นที่เปิดแปดไร่ที่ปลูกเยอะเนาะ
แปดแล้วโอ้โห
ยังใช้ไม่หมดนะยังที่ไม่หมดนะ
โอ้โหตอนนี้ข้างในกำลังจะมีคนทำไอเนี่ยสวนกล้วยไม้เนี่ยทำกำลังสร้างโรงเรือนอยู่
เหรอ
อันนี้อันนี้เคยเคยปลูกเมลอน ตอนตอนตอนหลังก็คนปลูกไปทำงานที่อื่นไง
ครับ
เลยทิ้งโรงเรือนไปเลย
ของมันช่วงไหนเนี่ย
นั่นน่ะเห็นน่ะเนี่ยแหละ
นู่นเลยใช่ไหม
ที่นายกเคยมาทีแล้วก็ตอนนั้นไง
อ่าฮะ แต่หลังจากโควิดไปเนี่ยมันก็รู้สึกทำให้ ต้นไม้ต้นไม้มันสดชื่นมากขึ้นเนาะ
ครับใช่ตรงนี้จะทำกิจกรรมอะไรก็ได้เนี่ยที่เนี่ยเช่าได้
อืม
ให้ทำกิจกรรมร่มรื่นทำอะไรก็ได้เนี่ย
อืม
พาเด็กมาทำกิจกรรมอะไรได้หมด นี่เริ่มเข้าอาณาเขตของผมละ
อ่าตอนนี้ก็เป็นอีกอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็คือเพาะไม้ด่างขาย นะครับซึ่งตอนนี้ไม้ด่างกำลังเป็นกระแส
เดี๋ยว
ที่มาแรงมาก
เดี๋ยวนายกเข้าทางด้านด้านนี้ดีกว่าอันนี้ออฟฟิศผม
อ๋อนี่นะครับ
นายกเดินเนี่ย
นี่ไงใช่ไหมที่แบ็คเมื่อกี้ใช่ไหม
อันนี้เนี่ย
ตัวนี้เลย
Black Magic เนี่ย Black Magic
ตัวนี้เลยใช่ไหม
แม่พันธุ์เนี่ย Black Magic
อ๋อ
เนี่ยผมขยายพันธุ์เองมาต้องเยอะแล้ว
เอ๊ะแล้วน้ำมันแฉะอย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
อันนี้เขาต้องเลี้ยงน้ำจะดีที่สุดจะออกไหลเยอะ
เหรอ อ๋อ ตัวนี้ต้นประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ที่ซื้อมาตอนนี้ถ้าอย่างนี้นะก็มีหกเจ็ดร้อยเงี้ย
หกเจ็ดร้อยใช่ไหม
เพราะมันมีละสามกอแต่กอแล้ว
อืม ตอนนี้ขยายได้กี่ต้นละ
นี่ไง นี่ก็ขยาย
อ๋อ
นู่นขยายขยายขยายนู่น้
โอ
นี่ดูดิบอลสีบ้างบอล
เทียบเลย
เนี่ยนี่อีเหนาใบของผมต้องให้ขาวขาวเขียวไม่เอามาขาย
เหรอ
อันนั้นนเรศวรเนี่ยที่อันนี้นเรศวร นี่นเรศวรเนี่ยนี่ก็บอลแยกมาเยอะเลยเนี่ยนายกแบงค์ไม่จิบผมแยกเป็นสิบละ
เหรอ
เนี่ย
อย่างอย่างกล้วยด่างขยายไง
กล้วยด่างนะผมผมไม่ปลูกที่ดินเลย
อ่า
ขึ้นพอขึ้นหน่อมาผมว่าขุดหน่อมาใส่นี่ไว้
เอาหนอมาใส่เลยใช่ไหมอ๋อ
ครับ อันนี้ที่เตรียมไว้ที่จะให้ให้นายก
อ่า หน่อมันขึ้นเยอะไหม
นี่ผมขุดไปสี่หน่อแล้ว
เหรอ
ครับ
แล้วต้นแบบต้นไหนที่เป็นหมื่น
<laughs> มันไม่มี
คือต้นต้นใหญ่มันใช่ไหม
ต้นหมื่นมันกล้วยเขาต้องกล้วยด่างของ อินโดมั้งกล้วยอินโดเป็นหมื่นเนี่ยใช่อันนี้ด่างแดงทางภาคใต้
อ๋อเออใช่ไหม เหรอ
ครับกล้วย
อ๋อ
ด่างเลือดนก
อืม
เนี่ยข้างในนะมันมืดแล้วนายกนะ
แล้วมันมีลูกไหม
ไม่นี่ยังไม่มีนะเขาบอกไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหม
ครับ
คือคือปลูกเป็นเป็นสวยงาม
ใช่ใช่ เนี่ยกล้วยผมนะผมปลูกไว้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีเนี่ยจัดไปให้ชมรมสมาคมได้เนี่ยของผมเองเนี่ย
อืม เหรอ อ๋อ
เนี่ยนะ
ตัดไปได้เลย
แต่ตอนนี้ยังดิบอยู่ <laughs> ถ้าสุกตัดได้เลยเดี๋ยวฝากวรวัฒน์ไปให้สมาคมกิน
อืม
เดี๋ยวสุกแล้วตัดฝากวรวัฒน์ไป
ครับมีอ้อยด้วยนี่อ้อยด่างป่ะ
อันนี้นี่อ้อยของ อ่าลูกสาวเขาจะปลูกทดลองให้มิตรผลมาก่อนเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเขานายกข้างในเยอะเลยนะ
โอ้ข้างในเพียบเลย
เออ นู่น
บอลเข้าไปถ่ายได้ไหมเนี่ย แฉะไหมฮะ
อันนี้จะเข้าทางนู้นไม่ใช่มีทาง
นู่นน่ะนู่นน่ะเดินเดินไปเลยไปดูดิ
อ่ะเข้ามานี่
ครับ
พี่พี่บอล
อ่าพี่บอล
พี่บอลอ่ะพี่นายมาสัมภาษณ์พ่อม่อน
นายกมาเด่นนายก นายกมาเด่น เนี่ยนายกถ้าถ้าอีเหนานะถ้าเป็นสีอย่างนี้ไม่กัดสีขาวนะไม่สวยนะ
อืม
ผมจะไม่ออกไปโชว์ยังไม่ขาย
เหรอ
ฮะ เนี่ย เนี่ยโพเจ็ดสี
อ๋อ
เนี่ยนี่ก็โพเจ็ดสี
เอามาเพาะไว้ใช่ไหม
ฮะ
สวยนะถ้าไปใส่กระถางสวยๆเนี่ยดีเลย ไปดูต่อ
เนี่ยนายกอันนี้สวยไหมเนี่ย เนี่ยพร้อมขายสามร้อยห้าสิบ
เอออ๋อนี่สามร้อยห้าสิบเลย
ใช่ ถ้าแพทบอกว่าพ่อพ่อห้าร้อยแต่บอกเอ้ยสามร้อยห้าสิบไปง่ายๆดูสวยดิ
อืมเออสวยสวย
อืมนี่สามเนี่ยนายกดู
อื
เยอะมากเลย
ม
จากสี่ห้าต้นหกต้นผมต้นขยายเยอะแยะ
แรกสั่งมาจากทางเน็ต
นะฮะ
ใช่ไหม
ทางเน็ตป่ะแต่นี่ขยายเอง
ขยายเอง
อีเหนานี่นะจากพันต้นเนี่ยผมขยายเป็นสิบต้นเลยอีเหนาขายต้นละสามร้อยเนี่ยดู
อืม น่ะอ่ะ ตอนนี้ตัวไหนแพงสุดเนี่ย
ในนี้ในนี้ก็ มีชายชนอะแพงต้นละเป็นเกือบพัน แต่ยังอนุบาลอยู่ยังไม่ได้ออกมาโชว์
โอเคเนาะอย่างนี้เราจะได้มาเห็น
ครับ
สถานที่ที่นี่นะ
นี่คาโลคาเซียไอ้ไอ้นั่นอะไร
ตัวนี้ถ้าด่างนี่หลายตังค์นะตัวเนี้ย
ใช่ แต่มีแต่ไซด่างไอ้นั่น
เหรอ
เนี่ยตัวนี้เรียกอะไรด่างไซด่างหรืออะไรเนี่ยตัวนี้ด่าง
เหรอ
เป็นพันเหมือนกัน
อ๋อ
เนี่ยอีเหนาเนี่ยผมจะเลี้ยงให้เป็นอย่างเงี้ยขาวๆอย่างเงี้ย
เออขาว
มันมันสวย สามร้อยไม่มีใครตัดไม่มีใครต่อเลยปึ๊บออกเนี่ยยกดูโพเจ็ดสีกี่ต้นเนี่ยไหมนะ
โอ้ใช่
นั่นดู
โอ้ โอเคครับนะเดี๋ยวมันมืดแล้วเดี๋ยวถ่ายไม่เห็นนะครับก็วันนี้เราแวะมาเยี่ยมเยียนนะ
ครับ ได้ได้ได้ครับ อืม
ที่นนทบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะ ได้พื้นที่อีกประมาณสัก เกือบร้อยตารางวานะ ที่เราจะไปขยายอาณาจักร
นี่ฝักมรกต นี่เอาเอาเอาไปเลี้ยงสักต้นไหมฝักมรกต เอาให้อันเนี้ย
มีแล้วเนี่ยเนี่ยที่บ้านมีต้น
เรามีแล้ว พอ อันนี้ไปครับสวัสดี
โอเคครับขอบคุณครับงั้นเราปิดนะไลฟ์สดกันนะพ่อม่อนวันไหนใคร
ครับ
แวะมาซื้อได้เนาะ
ถ้าใครสนใจนะเพื่อนฝูงแวะเข้ามาเลยครับเรามีให้ดู
โทรโทรเบอร์เบอร์พ่อม่อนเบอร์อะไร
ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เก้าสองแปด
ครับ
เก้าสองหกแปด
เก้าสองหกแปดนะโอเคครับ
ครับ มาเยี่ยมเยียนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร
สนใจใช่ราคาถูกกว่าท้องตลาด
ราคาถูกกว่าท้องตลาด
เพราะว่าทำเองผลิตเอง
ถูกใจให้ฟรี
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ